เปื้อนมัน
นี่ ผู้เบิ่งพี่น้องสาวพร
ปีนขอนเด้อบ่นี้ ใส่ชุดมางามๆมาปีนขอนน้องแดงบ่อยากว่าว มาเด้อปีนขอนใหญ่นึงเด้
จ้าเว้าเลย
คันตกลงน้ำใช่นี่ก็ให้ผู้บ่าวใช่นี่มาสอนนะป่ะ
เออ
ให้เขามาอุ้มขึ้นได้
ได้
ก็สิให้รางวัลเขาอยู่ดอก
เดี๋ยวบริมากับผัวเฮ้ย
อืมโสดได้มันผัวไปมา นี่เด้อเอาแบบนี้กินแบบนี้ บ้านคอยจะกินอกแบบนี้เขาจะเด็ดทิมบอลมันแก่ แต่เขาจะเอาบอลมันอ่อนเนาะ เพราะว่าเมื่อจำแกงน้ำใหม่กระแสบเมื่อเมื่อต้มกินกระแสบได้ เจ้าเคยกินแล้วบ่ นี่ เขาจะเอาแบบนี้ จำแกงน้ำใหม่
อืม ปากอะ
อู้ปลากระหลายเด้อ
เบิ่ง อีปาว่านั่นสะพรแต่งตัวบักงามงามพี่น้องมาปีนขอน
แต่งตัวมางามๆค่ะใส่มาปีนขอนน้องแดง เบิ่งน้ำเลยแต่งตัวมางามๆมาใส่น้ำแบบนี้นี่นะ โอ้ยบ่อยากว่า ก็คือจำน้ำหนาเจ้าของจะได้ปีแต่งตัวมางามๆผัดใส่มาได้ มาได้ลงน้ำอันมาได้ลงน้ำขุ่นๆ เห็นบ่พักอันนี้มันจะแสบเออเวลากินนะมันจะแสบ เอาแบบนี้เขาเอาแบบนี้ คันพลาดลงน้ำมาเลยป้าพี่เจ้า จะ ย้อนมันไกลๆก็ได้ นี่ ของแท้ แล้วที่ป่าย่านก็มี มีหมดทุกอย่างในน้องอันนี้ มีครบหมดแบบใดกะ ของใหญ่เลยป้าเอ้ย
อืม คันยามผลนะคือสิ
งาม
อืม
งามผลและงาม เป็นคอยมาเอาอยู่ โคกระอย่างในปิ้งในยันก็มีเลย
เอาไปได้ปีนกันเย็น
ปิ้งนิดหน่อยนี่
โอ้ยเขาเอิ้นปีนเข็ม
ปิ้งเค็ม เขาเอิญปิ้งอันนี้ เดี๋ยวสิขึ้นไปเด้อบัดนี้ ผักกระจับมันเด้อผักกระจับป้า ผักดอกจอกก็มีผักกระจับก็มี เด้อ เอาผักกระจับ โอ้ยตายอยากลงนี่ ป้าผักเลย อยากลงไม่ได้ดอกเจ้า ยันคอนหาง คันป่าลงยันคอนหางเนาะ
โอ้ปลาอ้วนซ้ำ
อันนั้นแล้วจังหวะ เขาเอาแหนงมันวัดสีเด้อแหนงหน่อยๆวันนี้ ก็ได้ ผักอันนี้ ผักเงามันหน่อยเด้อนี่ ปากเลย
อืม
เอา ล้างเอา ผักอย่างเอาผักอันนี้เลย คอยจะไปลงข้างหลังก่อนเด้อ เหยียบน้ำก็พนักกระเจ้าประทับเจ้าบัดเหยียบตกคอน วัดจะเหยียบมันเลยน้ำวัดจะเหยียบ
อืม ไม่ใช่สกกมันน่ะ
ฮะก็กระจับฮะ
อืม
จะบ่เห็น
ฮึคอยบ่ฮู้ ถาเก็บผัก
เอาเจ้าสิว่าแหล้ว จำปล่อยเอียนลงตม ปล่อยเข้ามานะปะ
อืม
นี่กกมัน กกกระจับและนี่
โอ้ นั่นนั่นเนาะอ่ะ
อืมเอาเนื้อ เอาเนื้อจำแกงหน่อไม้เด้
อืม
นี่แต่พุ่นแล้วบัดนี้ไปคอน
ไป
ย่างได้เลยเด้
ไป พากันย่างเลาะป่าแล้วสิ
ทางไม่เคย หายเยอะคะแนนเอาหนอก เอาหน่อหัวนะผักอกไก่หัวไหวเด้แต่เวลา
เบิ่งพี่น้องป้างามมาเลย
จะเคยมาแล้วบ่มาบ่มามาบ่ได้ดอกจัง
พี่น้องป้า
ไปตกหนองให้กูว่ามาหาผู้คนได้ปะ
เออนะ
มามามา มาเอาอันมาเอาอันมาเอาผักโอ่งมาเอาโอ่งมันนี่เลย บ่ได้เอาแหนงดอกคันนี้แหนงกาวอยู่แต่ว่า อันนี้มาเอาโอ่งไก่นี่ มันจะเป็นโอ่งเป็นโอ่งอยู่
ไป ไปหนองใดก็มักใต้ขอนเพิ่นเนาะ
แม่นเพราะว่าไต่คอแล้วมัน เจอมันอาซินีนี่ โอ่งไก่ กุ้งกระหลายปลากระหลายได้หนอง
เขาชื่อว่าอันนั้นก็มันเป็นเป็นโดงธรรมศาสตร์เนาะอาเนาะ
นี่ก็ได้นะคะดอกมันเหลือง
บ่
แซ่บเลย
เด้อพี่น้องเอาแล้ว
มันให้น้ำมันดับได้คงคอย
เด้ โอ้
เนี่ยประหยัดแบต
เด้อพี่น้องสะพอนเพิ่นก็มาอีกแล้ว
มาเด้อผู้หลายเลยป้างามมาเลยป้า
ดอกมันก็เนาะสะพอน
ไต่ขอนให้เด้อ นี่ เอามาจับแกงหน่อไม้ป่าดอกมันก็
นี่พี่น้อง อืมพี่น้อง
งามมาเลยป้า
เบิ่งสะพอนเก็บผักตบพี่น้อง ผักอีก็ผักองไก่ปลาก็ว่าผักตบเลย ผักองไก่เนาะสะพอนเนาะ อืมพี่น้องหั่นน่ะงามมาเลย เบิ่งดอกมันก็ไปตาอ่อนซ้อนเนาะสะพอน เบิ่งดอกมันพี่น้องงามงามพะนะ โอ้ ปาโต โอ้
เจ้าบ่เคยเอาเลยเจ้าบ่เป็นเอา
แม่น